พี่น้องเผารถแมคโครทิมแล้วทั้งหนึ่ง ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ <laughs> โอ้ย ไฟไหม้รถนะพี่น้องเมื่อกี้นี่ดับแทบไม่ทัน เนี่ยมาให้แต่ไฟลุกบึ้มๆอยู่ เอาเสียเสียปรุงแล้วเมียอะไรตี
เราไปซื้อยังบ่ซื้อหัวอาหารซื้อยังบ่
หื
ซื้อหัวอาหารให้ระบุ
หัวหันใส่อีก
อ๋อเขาไปทางนี้ไม่ดีเพราะว่าเราไปซื้อหัวอาหารเด้
งานครับเราไป
ฮะ
แล้ว ที่สวนเราอยู่มัน
เดี๋ยว ไอ้ยี่ตัวว่าหัวอาหารป่าหัวอาหารยังบุว่าว่าไม่ เอาเสียบตา ฮะ เดี๋ยว
เปลี่ยนมือแล้วพี่น้องนะ
ผมก็แสบ กินแล้วมัน
รถเลี้ยวกับผมไปแล้ว
มันใหม่มันใหม่ยังเลยพี่ว่าหันคือบอกมันย่างเสียดพาเตีย
ไปพาผมหัว น้ำมันมันย่อยลงมาเนี่ย มันย่อยใจมันเชื่อมบ่ค่อยอยู่
เขาแก้ เขาแก้มาอยู่เผาแมคโครเขาแก้ถิ่มแล้ว
อันนี้ก็จะได้เชื่อมอยู่ผมเกียร์ไม่ค่อย
มือสองนะพี่น้อง
เชื่อมอีกรอบนึง
มือหนึ่งลงมาเปลี่ยนมือสองขึ้นไป
นี่เขาก็เลิกงาน ไปงานรับจบนี่เกิดครับ
เอาไฟมันนิ่งอ่ะนี่
ฮะ
ไฟมันนิ่งแล้วตัวนี้
ว่าตรวจให้
เชื่อมไล่นอนเนาะ เชื่อมไล่ดีไม่ใช่ มันเชื่อมอะไรก็
ดูหน่อยเนี่ย
ไอ้หยองเลยดิ
ว่ามันเป็นน้ำสนิมมันมันก็เลยว่าหมดอย่างนี้ ก็หมุนไปหมุนมาไฟ
นั่งก็นั่ง ก็เมียหรอก บ่อย
น้ำเปล่าเลยพี่น้องน้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำนี่จะตาแดงจีกซีกลูกพี่ก็ได้เห็นห่วงห้างเมื่อบ่บ่
คนตาย
มันนั่น เด็กไอ้ตอนเกียร์มันปักตาพอดีนะ
อืม
มันเชื่อมแล้ว
บ่ได้ใส่แว่นที่ตอนเกียร์
นะ ว่าได้ใส่แว่นตอนเกียร์
อืม
ตอนที่เดียวมันลูกโป่งปึ๊ดคน
แผลล่างยังบ่เสร็จเลยพี่น้องยังสิเก็บงานอีกเทื่อนึงอยู่ นำแผลบนก่อนไปใส่มาท่านเบิด
บ่มีตามหมด
ทำงานครับ
โอ้ทำงานทำงานสองกะติ
ผมมัน
อันนี้อันนี้กะสองเลย
งานประจำครับเมื่อวานนี่เกียร์งานเมื่อวานนี่
โอ้ย เบิกไม่ได้เบิกไม่ได้หัวเสื่อม
โอ้เดี๋ยวมาขายให้อยู่
เอามาขายเราเนี่ยเบิกไม่เนี่ย
ของผมมันบ่หอนมือมันเจ็บเบิดมือกับบ่หอนมือเดี๋ยวนี้
คันแบบนี้มันต้องเอาสายหนึ่งเสียบกระดากเข้าแล้วกำมาเลยตัวเจียม
กินได้เนาะ
มันขี้ไล่พวกเด้อเว้ย
แล้วผ่านสายเก่ายังผ่านที่
รถเสื่อมบ่พี่
เบิดแบบ
อยู่ใส่กล้องยังอยู่ใส่
เดี๋ยวผม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ผมเดี๋ยว
เบิดแล้ว
โอ้ยกองโต
เอาเลย ข้างเครื่องหมดละ
ว่าตู้เชื่อมไปกี่เดียวปกติลวดทุบเลยเลย อยู่เนี่ยว่าไรดิ ว่าแตก <laughs> มือว่าเทียนกับว่าแตก
เจียงเสียตัวนี้
เสียงยังเสียง
แตก
เสียงปั๊มน้ำเด้
มันจะต้องตู้
เงียบแห้งจนพลาดมาว่าติด
เอารถไถไปไว้ใส่ลูกพี่ในบ้านเด้ อืม
โอ้ยผมว่าตามหางาน ว่าไทยมันค่านี่หลายหน่อย
แต่งแล้วไปหนทาง
แล้วครับ บ่แล้วกันเลยมันที่มันเก็บขอบ เที่ยวเลย
พอแต่ว่ารถแล่นได้แล้วมันบ่
รถ รถไถเปลี่ยนมันยังเพื่อรับเป็นรถนะมันเป็นถนนเขาเจ้า
เพราะว่าเราเชื่ออยู่ที่ว่าเสียทีแค่ เพราะว่าเราซื้อหัวอาหารเนี่ยสิ
คือเรายังติดกัน เป็นเรื่อยเลยนะ นี่คนเขา
เราถือของได้ กินแบบ กินออกออกที่เลยเนาะ คืออะไร เราเคยล้างไม่ออกกินออกที่ตัวนี้มุกบ่มันใจ เราผมเรียกแค่เลย ว่า คือต้องไปกัน มันเขาไม่เงินแบบ บัดนี้มันแรงเลยมันแรงเลยบัดนี้ แรงหลายมันได้ให้เจ็บเลย
เหมือน
เดี๋ยวพาไปดูรอยเชื่อมกันพี่น้องเดี๋ยวให้ลูกพี่แกลงมาก่อน
เดี๋ยวน่าฉีดยาไก่ไก่ขวดเราได้ให้เจ็บตายอยู่แต่ทางนั้น
เมื่อนางเข้าเมือก็ด้วยลูกพี่เจ็บตาก็ได้
บอกครับ
นั่นละนำเขาไปละลายยาแก้เจ็บตาน่ะ
ให้มัน
มันแบบมันเศร้าเนี่ย
เอ้ยมันรับไปเลยที
มันเศร้าเลยเนาะเลย
แม่น
มันเป็นความที่
คันนั้นถ้ามันเจ็บอีดีนั่นเอานั่นเด้อ หมักพิล่าเขาน่ะ หมักพิล่าอันนั้น
งาม
หมักทับทิมน่ะ เอาน้ำมันบีบ บีบในมันน่ะบีบน้ำใส่ตาน่ะ
มือขึ้น
มันเจ็บแล้วอักเสบอยู่เลย
ไป มือขึ้นไปเชื่อมผู้เดียวให้มันเมื่อ
แม่นเจ็บนั่นละ
มันอักเสบคล้ายๆเสร็จเรียกเกียร์สิ ปั๊บเขา
บอกแต่ว่าขันมันเขาเจ็บตานี่เอาน้ำเอาน้ำนี่น้ำพิล่าบีบใส่ มันสิมันสิแสบๆดอก
เจ็บน้ำน้ำหมากมันเลยติดน้ำใน
แม่น้ำในมันน่ะบีบเจ็บเลย
ลูกพี่เรื่องคนตาลูกพี่รู้ป่ะเนี่ย
แม่นอยู่แต่ละตัวมาตัว
อืม
โอ้บัดเนี่ย เก่งพี่
บ่
แกนี้
แต่ว่าเศร้าอีดีเลยลูกพี่รอบมึงเด้อ
บ่ครับมองเขาเขา
กันไปนี่จะไปหารถเพื่อซื้อมามาพิล่าน่ะ
หมองเขาเฮ็ดมันบ่เป็นหยัง
เขาระวังเนี่ย
บีบใส่ขางละสองในก็ได้
เออเบิ่งมองเขาเฮ็ดอยู่พุ่น
ใส่ทั้งสองตาเลย
บ่เป็นจังได๋เนาะ
จริงๆนะพี่น้อง
ตาเนี่ยพี่
ที่บอกนี่ว่าว่าก็ยังได้เคยลองมาแล้ว
เย็นปัก อย่าได้ผูกไว้เนี่ย
ใส่มาแล้ว
บ่ได้ว่าดอกลอกถอดออกก็สิ
ในหมดอีซูซุ เบิ่งน็อตบ่เคยมีเต็มแต่เต็ม
อืมจัดเต็ม
โอ้ยเต็มเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อยากเปลี่ยนตัวนั้น
เตรียมแล้ว ถ้าเราสื่อว่าก็เลยคิดว่าใช่มัน
เรียก รู้เลยไม่ตัวนั้น
มันบ่หมุน
เห็นหมุนหมูนี่มันสีบ่มีปัญหาเลยบัดมันเปลี่ยนตัวนั้นด้วย
มันเป็นน้ำมันที่เป็นน้ำกันเนาะ
แล้วครับ
มันตัวเต็งมันตัวผ้ามูเต็งไว้ซื้อดอกตัวนี้
แต่ว่าแคปขึ้นเนี่ยเอาสลับกันได้คือจังอย่างรถคือกับ นี่เอาอัน
อะไรมันถือกระติก
เสร็จหมดเลย
นี้ไปไว้ทั้งคุณเอาคุณแล้วที่
เสร็จหมดเลยพี่น้องน็อตเต็มหมดแล้ว
เรามันจะได้แบบ ดีเลย
น็อตครบเบิดคู่ตัวบัดนี้
โอ้
รอบเลยทั้งสองฝั่ง
ถ้ามันกินทางนึงเขาต้องกลับไปทางนึงด้วย
ถึงไอ้ทั้งน็อตแท้แน่ทั้งน็อตลอยแน่แต่ว่าใส่ให้เต็มเบิด ให้เต็มเบิดคู่ตัวแล้วเรียบร้อย มืออื่นเหลือ เหลือเก็บเหลือเก็บไปดามหลัง
ใส่หุ่นมาแบบ
ดามหลังกับ หัวฉีดแล้วว่า หัวฉีดกับท้ายน้ำมันเครื่อง
ซุปเปอร์ไบนี่สองมือว่าเขาเฮี้ยนแบบนี้ว่า
น้ำมันเครื่อง
เห็นจะตัวตัด
สามสี่รายการ มืออื่นมือฮื้อต้องใส่เดี๋ยวออกงาน
เมื่อเรากินเขาตัดอ่ะ
ว่าถึงแว่เลยเฝ้า
อันนี้นี่เห็นไหม เมื่อเราเปลี่ยนเนี่ยนี่
เรียนไปมากเลย
อะไร
เดี๋ยวต้องเนี่ย พวกยี่ไงไหม
ครับเดี๋ยวทำอย่างครับทำอย่างกับพ่อเดี๋ยวไม่เยอะแต่
ปาด ปาดไปปาดมาใกล้สิเบิดแล้ว
แกแกว่าแกที่ไปขายที่ไปขายกันยังไง ขายเพื่ออย่างไง เนี่ยมันมีใครกับที่เราซื้อที่แล้วเนาะ
จะเป็นอยู่น้อง
หักข้อดีกว่าเนี่ย
โอ้วันนั้น
เลี้ยงไก่ผมมันต้องมีอย่างอย่าง
บ่เลี้ยงอยู่ครับตะกี้คือว่าไอ้
สงสัยจนควันแล้ว
แต่ว่าไก่
มันจะบ่หักจังไดคนแห้งก็ลดเนาะ
เลี้ยงไก่มันผูกหยังบ่ได้นะ
ใจก็รู้ว่า
เออคนแห้งก็ลดเนาะ
มองนี่มันมีปัญหาพี่มองนี่มันมีปัญหาเราเก็บมองไหม
จับกันเรื่องไปเลย
อืม
ให้ตามันเลย
มันมีอยู่เบื้องสูงไหม ผมไม่ได้เข้าแล้วฮะเรื่อง เขาตัวไรเอาหน้ากากให้ซะ เรื่องคือพ่อ
หา หาก็เห็นดิ
เรื่องคือพ่อว่า
เราถามหาเลย
ว่าเอาไว้ให้อยู่เบื้องเชื่อม
เขาจอดจะมือเราพี่นะ
มือนี่ผัก
ตรงนี้แกยังไม่เก็บนะ
ลบหาเนี่ย
เอา เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาดีกว่า
เงินซ่อมบำรุงเดี๋ยวไปหาเงินซ่อมบำรุงอีกก่อน เหลือมันสิเหลือสิ้นกระบอกนี่
อัดยังแบบชื่ออะไร
กับกระสิ้นตัวนี้ เบิดทั้งเบิดทั้งสี่ตัวละกระสิ้นกระบอก
เช่น
มาเบิ่งเบิ่งน้ำในลูกพี่นะ
เดี๋ยวขึ้นมาเบิ้งเลยครับเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเบิ้ง
เออ
อ่า
ทุกช็อตเลยตัวเดียว
เห็นในกล่องผมเห็นบ่
งานครับผมชัดๆเลย
ว่าไม่เสียบอกอยู่
จัดมันบ่
ครับชัดเจ๋วเลยครับเปลี่ยน
แก้ว
เปลี่ยนมือไหม
แก้วแก้ว
เห็นได้เขาไปหาอยู่ปู่แล้วแบบแบบเราอยู่เนี่ยเรา
เอ้ย
มือแรกตาแดงแล้วเด้อพี่น้องมือที่สองก็สีแดงให้กันละตา
โอ้ย คนละคนครับคนละคน
คนละคนเนี่ยเด้อ ผู้หนึ่งผู้หนึ่งไอ้มือกลางเว้นผู้หนึ่งมือเนี่ยมาแรง
ไม่อยู่ โอ้ย
มันอยู่ทางไกล
รถกลับมา
อะไรแกเราเสีย ผมบอกแกแล้วไปว่าเรื่องอะไรล่ะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมบอกแกซื้อโซ่ใหม่อยู่ด้วยพี่น้องนี่
อ๋อโถ
แต่ว่าต้องหาตังค์ก่อน
อะไร
เพราะว่านี่เห็นบ่ แตกหมดละบ่มีเลยบ่เหลือเลย
ก็ปลาไหล ทุ่มเลย
บ่มันแตกข้างเดียวได้แตกเบิดทั้งสองข้างบ่มีเลย บูดบูดบ่ยังจัก มันบูดบ่ยังจักกันจักคอละแตก พอลูกพี่เขาใส่โหดอยู่เลย ลูกพี่เขาขาโหดอยู่เลย ของแท้เนาะ ลูกพี่ใหญ่ของแท้นะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ กับคุณปู่ของเรา บูรณะชุดใหญ่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ